ให้แกยื่นกินยังรอ
อีหลามาตรงนี้เราสวัสดีป้ากับลุงเนี่ยสดอก สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
สวยๆตัวนะ สบายดีมาดิ พี่น้องเอ้ย ครู่บาอาจารย์ผมเพิ่นสั่งสอนมาว่า อัจฉริยะเกิดจากแรงบันดาลใจเพียงแค่1%ส่วนอีก 99%นั้น มาจากการที่เฮาลงมือปฏิบัติเฮ็ดครับ สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาว ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับมื้อนี้ครับกะครบรอบ 31 มื้อหรือว่าครบรอบ 1 เดือน ที่บ่าวเอเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดสกลนคร อาศัยอยู่ที่สำนักงาน YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขงหรือว่าบ้านของไอ้บ่าวนิพนธ์คำตะกาครับมื้อนี้ครับพี่น้องหลายคนเพิ่นถามเขามาว่าบ่าวเอเอ้ยไก่สิได้มุงหลังคาแล้วบ่ว่าซั่นครับสำหรับมื้อนี้ครับเดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่พาน้องนะครับ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวในการสร้างบ้าน ในการสร้างหังหรือว่ากระท่อมสองแผ่นดินของไอ้บ่าวนิพนธ์คำตะกาครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวเอสิถ่ายทอดนะครับเบิ่งอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ ตั้งแต่วันที่ที่บ่าวเอเดินทางมาบ่าวเอก็ได้ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งแล้วสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศในการสร้างบ้านตามบ่าวเอไปครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ในที่สุดบ้านในฝันโคกหนองนาของบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ ในที่สุดเราก็ทำได้นะครับ อย่างที่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งทุกทุกมือนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มือนี้เฮาได้ขึ้นใส่แปรด้านบนเสร็จสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์กะยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ ในการสร้างบ้านในฝันที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ มื้อนี้เขากะดำเนินการมานำกันกับประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับสลับปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะเอาภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งสู้มือสู้เวียนเลยนะครับ รู้สึกว่านายช่างของเขาโอ้ยมุ่งมานะเสลียเกินนะครับ เอาขั้นตอนนี้ก็ตัดเหล็กตัดค้างครับพี่น้องครับ วันนี้ครับกาสิอยู่ในช่วงที่สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ในช่วงที่เขาดำเนินงานอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เขาก็สิใส่เหล็กสองนะครับ เพื่อที่จะใส่เชิงชายบ่อันนี้เชิงไซนะครับพี่น้องครับตามที่นายสร้างวิโรธเพิ่นให้คำแนะนำไว้นะครับเบ้าเอกาบ่รู้เพราะสำใดหรอกครับพี่น้องครับครับเพราะได้จับเหล็กจับค้างไปนะครับ เอาตามคำสั่งของวิศวกรรม วิศวกรนะครับนายสร้างเขา มุ่งมานะนะครับถือว่าเขาดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับคอยเฮ็ดคอยสร้างก้าวสั่นๆแต่มั่นคงครับโอ้ดีใจหลายตัวพี่น้องครับบ่าวเอก รู้สึกภูมิใจนะครับรู้สึกภูมิใจที่ มีผลงานนะครับในการเฮ็ดบ้านเป็นของเจ้าของนะครับโอ้เฮ็ดบ้านของเพิ่นดอกแต่ว่าผลงานเจ้าของในการซอยจับซอยใบนะครับก็ถือว่าเป็นหลังแรกคือกันครับเป็นหลังแรกที่ไอ้บ่าวนิพนธ์สิมีบ้านแล้วก็เป็นหลังแรกที่ไอ้บ่าวนิพนธ์เฮ็ดเองนะครับรวมถึงบ่าวเอนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ในการสร้างบ้านเป็นตูเป็นตาอีหลี ก็ถือว่าได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะครับส่วนมากตะกี้ก็เคยเฮ็ดแต่ เฮ็ดเหล้าเนาะเฮ็ดเหล้าน้ำตาเนาะจับซอยเพิ่นคือกันนี่นะครับแต่ว่าเครื่องที่ใช้ในการเฮ็ดเหล้านะเป็นเครื่องไม้นะครับก็ตอกตะปูโป๊กๆก็พอเฮ็ดเป็นนะครับแต่ว่าอันนี้งานเชื่อมนะครับผมเฮ็ดบ่เป็นนะครับเฮ็ดไม่เป็นเลยนะครับแต่ว่าก็พอได้เป็นลูกมือเนาะโอ้ดีใจหลายครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอสิรวบรัดขั้นตอนเด้อพี่น้องครับให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งสำหรับมื้อนี้เขาก็สิใส่สีหน้าครับพี่น้องครับหลังจากเสร็จด้านบนแล้วปุ๊บ เขาก็สิมาไล่ใส่สีหน้าตรงนี้นะครับ ใส่สีหน้าปึ๊บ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 นี่ สองข้างใส่สีหน้าปึ๊บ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  แล้วก็สิเก็บสีนะครับพอดีเก็บสีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็สิได้มุงหลังคาไว้นะครับบัดเทียพายุลมฝนเนาะฝนลงมาบัดเทียตกมานี่ก็ซ้ำของถิ่มแล้วบัดนี้ครับพี่น้องครับถ้าเขาบ่มีการป้องกันขั้นตอนแรกเขาก็สิมุงหลังคาเพื่อป้องกันไว้ซะก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องเด้อที่เป็นกำลังใจให้บ่าวเอกและบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับเดี๋ยวบ่าวเอกสิรวบรัดขั้นตอนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิรวบรัดขั้นตอนเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ เด็กน้อยกำลังเลิกเรียนนะครับ มาแต่โรงเรียนทำยังไง
ค่ะ
สวัสดีครับ ได้หยังมา
เอาไปซื้อ
ซื้อหยัง ซื้อมาฝากนี่นะ บ่แม่นดอก
ล้อเล่น พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อ พ่อ
อีพ่อนอนอยู่ลูก
พ่อจ๋า
มา มา มา
พ่อ คุณก็มีอย่างนะ
เบิ่ง TL น้อย สวัสดีค่ะ เลิกเรียนแล้ว เลิกเรียนแล้ว ไปจั่งใดไปโรงเรียนมื้อแรก
พ่อชอบแจก
เอา เอา เปิดแล้วดึงออก นี่ กินบ่เนี่ย
บ่ ไปค่อยเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดไป
บ่ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
บ่ยาก บ่หักเด้ ไปหวัดดีพ่อไหม ไป ไปเร็วๆ
ว่าน้าเอบอกว่าพ่อนอนหลับ
เออ พ่อนอนหลับ อีหล่าเหลียวไปเบิ่งเทิงบ้านอีหล่าดิ กลับหลังหันไป กลับหลังหันพู้น เบิ่งเทิงหลังคาพู้นน่ะ เป็นได๋ ฝีมือ สุดยอดบ่
ให้ดูดหน่อยนึง
บ่ น้าเอบ่กินดอก
ดูดก่อน
น้าเอกิน บ่กิน
ดูดก่อน เหี่ยแล้ว เหี่ย
โอ้ เอานวดหลังให้แหน่เด้อ นักเรียน น้าเอพักผ่อน เมื่อคืนว่าหยังเกาะ
เมื่อคืนน้าเอนึกว่าเมือ
ว่าน้าเอเมือบ้านบ่ อีแม่บอกอีหล่าว่าจั่งใด
น้าเอเมือ
อีหล่าว่าจั่งใดบัดนี้
รองเท้าน้าเออยู่นี่
น้าเอไปซักผ้าแม่นบ่
แม่น
คิดฮอดบ่บัดนี้
ถ้าไปเติมรถ
เห็นน้าเอไปเติมลมรถ วันสิกลับบ้านบ่ ซ่างบ่กลับอีหลีนี่เนาะ คันบ่กลับอีหลีสินำหาบ่
อือฮึ
คันน้าเอกลับบ้านอีหลีสิคิดฮอดบ่นี่
เดี๋ยวสิขี่รถไปหา
บ่ สิคิดฮอดบ่ซะดิ
คิดฮอดดิ
ฮะ
ติดเบอร์
มาหอมกันดิ
บ่ ติดเบอร์โทรไปหาแล้วกลับไปหาน้าเอ
มาหอม แซ่บบ่
แซ่บ กินหมดขวดนี่บ่ซื้อ
เอาให้ เอา
บ่ซื้อให้น้าเอ
เอาบอกป้ากับลุงนี่ กินนำบ่ โอเค ป้ากับลุงกินนำบ่ดิ
ให้แกลุงกินนำบ่
อีหล่ามาตรงนี้แล้วสวัสดีป้ากับลุงเนี่ยสะดอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆ ตัวนะ สบายดี ว่าดิ
เอาไป
บ่ น้าเอบ่กิน น้าเอสิไปเฮ็ดเวียก
หิว มออยากหิว
อีหล่าบ่อิ่ม กินบ่เบิดก็ว่าแน่ กินบ่เบิดจั่งเอาให้แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวมันเหี่ยใส่ชุดแล้วว่ะ แม็กอีหล่าของซื้อมันเปียก
เว้ากับไผหั่นน่ะ
ป้าจุก
คิดฮอดป้าตุ๊กบ่ ฮัลโหล ฮัลโหลป้าตุ๊กดิ
ฮัลโหลป้าจุก
ถามป้าตุ๊กดิ เฮ็ดหยังอยู่
ป้าจุกเฮ็ดหยัง
คิดฮอดอีหล่าบ่
คิดฮอดบ่
อีหล่าบ่ คือบ่
ป้าจุก
ทำท่าบ่ ทำท่าบ่ เอา เอา เว้า เว้า
ไง ป้าจุก ป้าจุก ป้าจุกว่างแล้วมั้ง
ป้าตุ๊กว่าจั่งใด เอา น้าเอโทรหาป้าตุ๊กไหม ฮัลโหลครับป้าตุ๊ก ที่อยากสิคุยนำเด้อ อ่ะ เอาใส่หูป้าตุ๊กสิเว้านำ
ป้าจุก อยู่ไหนอ่ะ ฮะ
ลุงไหนไปไส
ลุงไหนอยู่เฮือน
บ่
แม่ติด
เอา เว้า เว้า เว้า
น้าอีฟอะ น้าเอ
โทรหาอีฟดิ
ฮัลโหล น้าอีฟ อยู่ไส
เอา เงยขึ้น เงยขึ้น
ฮัลโหล น้าอีฟอยู่ไส บ่ฮู้
น้าอีฟว่าจั่งใด
น้าอีฟว่าอยู่นำอีไข่เจียว
บ่
บ่ น้าเอไปเที่ยวนำหมู่
บ่
เอียงหัว
เอามา
อีวีเพเดี๋ยว <laughs> มีผู้บ่าวไหม
โอ้ สร้างว่าแท้ บ่แม่นดอก
แม่น
หัวหอมบ่นี่
หอม
ใส่ไว้ดมตรงนี้ เด็กนักเรียนคนนี้ทำไมน่ารักจังเลย ไป ไปเบิ่งกัน ที่พ่อสร้างบ้านปะ มักหยอก อย่ามักหยอกแบบนั้น อย่ามักหยอกแบบนั้น พอแล้ว พอแล้ว ไปอาบน้ำ ไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุด
ไม่เอา
ได้เอบ่ฮักดิ ได้เอบ่ฮักดิ ซอเล่น ซอเล่น พอแล้ว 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 หยุด
เอว่าเอาเงิน
สิเอาให้ดอก ไปอาบน้ำ เป็นจังไดครับพี่น้องครับ หลังจากที่พี่น้องได้เห็นความน่ารักของน้องTLนะครับ บ่าวเอกาถ่ายทอดนะครับ ให้ป้ากับลุงผู้เพิ่นคิดฮอดอีหล่าน้อยเนาะ ป้ากับลุงบอกว่า น้าเอ ถ่ายน้องTLลงให้เบิ่งหลายๆแหน่ ป้ากับลุงคิดฮอดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไอ้บ่าวนิพนธ์คำตากล้าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจช่องทีมงานบ้านนานะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ ทีมงานบ้านนา แล้วก็บ่าวนิพนธ์คำตากล้า ในการเฮ็ดบ้านนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องครับ บ่าวนิพนธ์เพิ่นกำลังเก็บรายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆ ตอนนี้บ่าวเอกอะได้ลงมาจากหลังคาแล้วนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับมื้อนี้นะครับ ถือว่าการดำเนินงานของมื้อนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ พี่น้องครับ บ่าวเอกก็ต้องขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าบ่มีกำลังใจจากพี่น้อง ทีมงานของเฮาสิก้าวเดินต่อไปบ่ได้ครับ มิฉะนั้นแล้วกำลังใจจากพี่น้องทางบ้านผู้รับชมคลิปของพวกเฮาอยู่นะครับ คือสิ่งที่สำคัญ คือสิ่งที่คอยผลักดันพวกเฮานะครับ ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน ในการเฮ็ดคลิป เพื่อที่จะส่งมอบบรรยากาศวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา แล้วก็วิถีชีวิตของพี่น้องทาง สปป.ลาว ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ คลิปหน้าครับ มื้อหน้าพี่น้องครับ คงสิได้เห็นความสำเร็จของบ้านในฝันของไอ้บ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ พี่น้องลองจินตนาการตามครับ มุงหลังคาขึ้นไป ฮุ่งอามตามพู้นแหล้วครับพี่น้องครับ สง่าสวยงามเลยนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ครับ ในมุมมองของบ่าวเอนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นครับพี่น้องครับ ตั้งอยู่คนเดียว อยู่กลาง ล้อมรอบด้วยต้นไม้ ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับ ผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้นะครับสิเป็นบ้านสานสัมพันธ์สองแผ่นดินนะครับ พวกเฮาเอิ้นว่ากระท่อมสองแผ่นดินครับ ทีมงานเฮาเอิ้นว่ายูทูบแลนด์ ดินแดนอ้ายน้องสองฝั่งโขงครับ พวกเฮานะครับ ร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักที่สิสานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทย ประเทศลาวนะครับ สานสัมพันธ์ไทยลาว อย่างที่บอกนะครับ บ่าวนิพนธ์ คำตากล้าเพิ่นกะร่วมสานสัมพันธ์ไทยลาว คือแฟนของเพิ่นเป็นคนลาวนะครับ เพิ่นเป็นคนไทย เพิ่นก็ยังตั้งชื่อลูกว่าน้อง TL พี่น้องหลายคนคงสิฮู้จักความหมายบ่ครับ คำว่า TL เนี่ยย่อมาจากคำว่าไทยและลาว T ย่อมาจากไทย L ย่อมาจากลาวนะครับ ถือว่าเป็นกำลังหลักเลยที่สิสานต่อนะครับ ความฮักแพงระหว่างสองแผ่นดินไทยลาวครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้กะค่ำมืดปืดตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ บ่อยากไกลจากหน้าเวลาหังมาไล่ บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผัดด่วนมา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปต่อไปกะสิอัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พี่น้องที่มารับชมคลิปของบ่าวเอนะครับ สุขีสุขัง มากะตังมีไส้ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคนครับ ขอให้นอนหลับฝันดีครับ คืนนี้ครับ สวัสดีครับ สบายดีครับ